คือตรงนี้อันผมเลยเลยนึงตรงนี้ก็เบิดได้ใช่ไหม
ซึ่งหลักต้นเอออาจารย์ก็นึกเลยว่าเขียนมันคือไป
ไม่เดี๋ยวกรีดกันเดียว
ครับนี่ก็ยับนี่งูก็ช่วยพอดีนี่ผมว่ายายโตเนื่องเรื่องอาจารย์ว่า
ตรงนี้ก็เจ๋งแล้วยีด
ครับเจ๋ง
ให้
ตัวนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าทุกอันนี้นะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมกำลัง มา ลงพื้นที่ ถ้ำเขาวังชิงนะครับทางขึ้นถ้ำเขาวังชิง หมู่ที่ สาม หรือหมู่ที่หนึ่งนะครับ นะครับบ้านโคกเหลียงบ้านโคกสักนะครับ เขตตำบลโคกม่วง เทศบาลตำบลโคกม่วง อำเภอคลองโขงจังหวัดสงขลานะครับ ก็วันนี้ ก็มาดูสภาพ ปรับปรุงพื้นที่ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ของจังหวัดสงขลานะครับ อีกสภาพนะครับที่จะปรับพื้นที่ขึ้นมานะครับ เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจในเชิงธรรมชาตินะครับ อันนี้ภาพนี้คือ ก่อน ทางขึ้นถ้ำเขาวังชิงนะครับ นี่เป็นสภาพจุดพักรถนะครับ ครับพักรถเห็นว่า สามารถชม เมือง คอยโคงและหาดใหญ่ได้นะบางส่วนนะครับ นี่นะครับ สภาพป่าไม้ ที่สมบูรณ์อยู่นะครับ อันนี้ชุดตมานนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับวันนี้ก็บางส่วนนะครับ เข้ามา ปรับปรุงดูสภาพพื้นที่นะครับ นะครับนี่คือสภาพพื้นที่นะครับ ที่ ปรับปรุงนะครับ โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือพระครูสุพลคณาภิบาลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าหน้าอำเภอคอยโขงนะครับ แล้วก็ หลายท่านนะครับ คณะ ผู้นำต่างๆนะครับ นี่คือสภาพหินนะครับที่เราเก็บไว้นะครับ เป็น ในการจัดสวนนะครับ ระบบเชิงธรรมชาตินะครับ นี่คือสภาพนะครับวิวนะครับ บางส่วนนะครับที่เห็น ที่ดี ที่ดีเก้ายอดนะครับ ของวัดชูนวลรัตนารามนะครับ